สวัสดีทุกคนตอนนี้ใน Brookhaven อัปเดตอีกแล้ว และแน่นอนอัปเดตใหม่นั่นก็คือเทศกาล Easter Egg ถ้าเกิดใครเป็นเซียน Brookhaven ก็จะรู้ว่าในทุกๆปีอ่ะมันก็จะมีแบบว่าเนี่ยเป็น Easter Egg Hunt เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมเทศกาล Easter Egg ใน Brookhaven เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นรถแจกแต่เราต้องทำการหาไข่ Easter egg รอบๆ map เอาแหละเราก็เริ่มลองหาแบบ easy ก่อนกันแล้วกันนะ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่า สิบ แสดงว่ามันต้องการให้เราหาไข่สิบฟอง งั้นเราก็เริ่มทำการหาเลยนี่ฟองแรกก็อยู่ตรงน้ำพุเลยบอกว่าส่วนมากมันจะอยู่ตรงน้ำพุนะนี่ไงแค่น้ำพุก็เจอแล้วสามฟอง แบบ easy อ่ะมันก็จะง่ายๆหน่อยนะทุกคนนะอยู่ตรงต้นไม้ก็มี หรือว่าแอบๆอยู่ตรงซอกตรงนี้ก็มีเห็นไหมตอนนี้เราเจอห้าฟองนะ ส่วนมากแบบ easy เนี่ยมันจะอยู่แถวแถวบริเวณน้ำพุนะทุกคนนะ มันก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่า easy ไง เออ นี่ ตอนนี้เราเจอแปดฟองแล้ว ฟองที่เก้านี่ ฟองที่เก้าแอบอยู่ตรงนี้ ฟองสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย ทุกคนว่าฟองสุดท้ายอยู่ไหน แน่นอน มันอยู่ตรงนี้ มันแอบอยู่ในกระถางต้นไม้ อ้าวไป ส่วนมากมันแอบอยู่ในกระถางต้นไม้นะ นี่ถ้าเกิดเราหาครบ มันจะขึ้นว่าปลดล็อกได้แล้ว นี่คือรถ Hunter Egg ในแบบฉบับของ Easy อ่ะ มาดูกัน เฮ้ย รู้สึกว่ารถปีนี้มันน่ารักมากทุกคน ในแต่ละปีรถมันจะไม่ซ้ำกันนะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย สมมุติเราชอบกระต่ายสีขาวอ่ะ เออ ไหนลองบีบแตรดูนะ อ่า เสียงมันก็โอเคอยู่นะ อ่า แล้วก็เปิดฟงเปิดไฟอะไรอย่างงี้นะ อ่า นี่พอเปิดไฟแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยจะบอกว่าด้านหน้าคือน่ารักมากนะ ที่มันจะเป็นเหมือนจมูกกระต่ายอ่ะ เออ แบบเนี้ยคือแบบน่ารักมาก แล้วเราก็สามารถใส่เทอร์โบเข้าไปได้ด้วยนะ แบบนี้นะ พอเราใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วก็ปรับความเร็ว สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไวไม่ไวละคิดดูทุกคน โอ้โห เจอรถกระตุยเข้าไปเป็นไง อือหือ โอ้โห อย่างกับรถห่อได้ แม่มันสุดยอดจริงๆทุกคนกับรถคันนี้ บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นแบบ easy นะ ยังดูน่ารักขนาดนี้เลย แล้วต่อไปเราลองมาหาแบบอ่า medium ดูดีกว่าไหมฮะ medium มา นี่เลยพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราหาทั้งหมด สิบห้า ใบ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราหาครบแล้วเนี่ย รถแบบ medium อ่ะมันจะสวยขนาดไหน เอ๊ะมันมันขยับได้นะ เอาเฮ้ยโหปลอมซะเนียนเชียวนายอ่ะอ่ะอย่างอันนี้อยู่ตรงใต้ตรงนี้ใต้สไลเดอร์เจอแล้วสองถ้าเกิดเป็นแบบ medium เนี่ยไข่เนี่ยมันก็จะไปอยู่ไกลขึ้นนิดนึงนะอ่ะนี่ก็มาอยู่หน้าโรงพยาบาลแบบนี้ อันนี้คือฟองที่สามแล้วก็ต้องหารอบๆบริเวณนี้อันตรงนี้คือฟองที่สี่อ้าวเจอแล้วสี่ฟอง ตรงหน้าร้านไอติมก็มีฟองที่ห้าแล้วตรงนี้เลยอยู่ตรงน้ำพุเลยฟองที่หกโอ้โหอยู่ใกล้ตามาก ส่วนฟองที่เจ็ดนั้นอยู่ตรงหน้าร้านตรงนี้หน้าร้านค้า แล้วก็มาดูตรงหน้าโรงหนังดิอ่าหน้าโรงหนังก็มีอันนี้คือฟองที่แปดนี่ไงตรงหน้าร้านอาหารก็มีนี่คือฟองที่เก้าแล้วแอบเห็นว่ามีตรงหน้าโรงแรมด้วยนะ หน้าโรงแรมก็จะเป็นฟองที่ สิบ สังเกตไหมว่าแบบ medium เนี่ยไข่อ่ะมันจะอยู่ตามสถานที่สำคัญน่ะแบบว่าหน้าร้านอาหารหน้าร้านค้าแล้วตรงนี้นี่ตรงแถวๆข้างๆสถานีรถไฟนี่ก็มีฟองที่สิบเอ็ดแล้วก็แอบเห็นอยู่ตรงนี้ตรงข้างธนาคารนี่คือฟองที่สิบสองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อ่าตรงนี้มีนี่ตรงแถว daycare นี่ทุกคนฟองที่สิบสามของเราแล้วต่อไปก็แถวไปรษณีย์นี่เลยสิบสี่อุ้ยเหลือฟองสุดท้ายแล้วทุกคนแถวหน้าอ่าเจอแล้วฟองสุดท้ายอยู่แถวหน้าโรงเรียนฟึบเรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อกรถแบบ medium ได้แล้วอ่ะมาดูกันมาดูกันเลยว่าแบบ medium รถจะสวยแค่ไหนอุ้ยเฮ้ยบอกเลยว่าน่ารักจริงนี่เดี๋ยวลองขับดูมันเหมือนรถในอนาคตน่ะเออมันน่ารักอ่ะจะสังเกตว่าตรงกลางรถเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูปไข่เห็นไหมแล้วก็คือแบบว่าล้อใหญ่แล้วก็เท่มากเป็นรถที่แบบว่ากราฟิกเงางามมากสวยมากไหนลองเปิดไฟหน้ารถดิอ่าเปิดไฟหน้ารถก็จะเป็นประมาณนี้นะคือแบบว่ารถเท่มากแล้วเดี๋ยวแบบว่าลองใส่เทอร์โบเข้าไปนะอ่ะเปลี่ยนล้อแม็กได้ด้วยโอ้โหสวยงามแล้วก็ลองเปลี่ยนล้อแม็กเลยดูว่าล้อไหนสวยอ่ะอย่างนี้ก็สวยนะล้อแม็กนี้อ่ะรถมันก็จะไวมากๆเลยแหละไวจริงไวจริงไม่จกตาดูดิโอ้ เฮ้ยแต่ว่าพอวิ่งลงทะเลแล้วรถเด้งกลับอะไรเงี้ยบอกเลยนะว่ารถแบบ medium ยังสวยอ่ะโอ้โหสวยจริงสวยมากคือแบบ รถมันเงางามหมดทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเบคอนมาได้ไงอ่ะก็นายขับชนฉันไม่เก๊ฉันก็มาด้วยเด้มันจะมีป้ายลูกศรเขียนว่า The Hunt เราก็ลองเดินไปตามป้ายก่อนนะนี่แล้วมันก็ชี้มาตรงนี้มันบอกว่าให้เรากดเข้าไป อ่าพอเรากดเข้าไปแล้วมันก็จะมีการให้เราหาไข่ยี่สิบฟองแล้วก็สังเกตว่าเนี่ยพอเรากดปุ๊บมันก็จะมีเหมือนเป็นกำแพงแดงๆอ่ะรอบเมืองแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นกำแพงที่แบบว่าแสดงระยะจำกัดของการหาไข่หรือเปล่ามันบอกว่าให้เราหายี่สิบฟองใช่ไหมและนี่คือไข่ที่มันให้เราหางั้นเหรอ จริงด้วยทุกคน <laughs> แต่ว่าไข่ฟองใหญ่มากถ้าเกิดเราหาครบเนี่ยเราน่าจะได้รถคันนี้นะเห็นปะรถคันเนี้ยแต่ว่าเราต้องหาทั้งหมดยี่สิบฟองนี่ฟองที่สองอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงแบบน้ำพุเลยนี่เจอแล้วสองฟองคือไข่มันฟองใหญ่มากอะมันทำให้เราหาง่ายอะใต้สไลเดอร์นะนี่ถ้าเกิดใครอยากหาฟองที่สามอยู่ตรงนี้นะส่วนฟองที่สี่เห็นง่ายๆเลยนี่สไลเดอร์ตรงนี้ฟืบลงไปแล้วเราก็จะได้ฟองที่สี่มาต่อไปก็จะเป็นตรงหน้า daycare นะอันนี้คือฟองที่ห้าแล้วก็จะมีตรงหน้าโรงเรียนตั้งอยู่ฟองเบลเลอร์เลยฟองสีเขียวอันนี้คือฟองที่หกของเราแล้วก็แอบเห็นอยู่ตรงนี้แถวแถวสนามบาสนี่คือฟองที่เจ็ดจะบอกว่ามันหาง่ายก็เพราะว่าฟองมันใหญ่นั่นเองต่อไปก็จะเป็นฟองที่แปดฟองที่แปดนี่อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงข้างๆร้านเกมนะอ่ะจัดไปฟองที่แปดพอหันหลังมานี่ก็เจอฟองที่เก้าทันทีอยู่ตรงสถานีตำรวจจัดไปแล้วก็แอบเห็นอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลไม่ได้แอบเห็นหรอกเห็นจะๆเลยนี่อันนี้คือฟองที่สิบแล้วพอเราหันหลังมาหน่อยเนี่ยอยู่ตรงหน้าทาวน์ฮอลล์ทุกคนนี่ฟองสีฟ้าอันนี้คือฟองที่สิบเอ็ดพอหันหลังมาอีกก็เจออยู่ตรงข้างๆโรงพยาบาลอีกอ่ะฟองที่สิบสองนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ตาบอดจนเกินไป นี่เลยอยู่หน้าร้านทำผม อันนี้คือฟองที่สิบสามฟองสีน้ำเงินเรียบร้อย ฟองที่สิบสี่อยู่ตรงข้างร้านอาหารบรูคดินเนอร์อ่ะมาเลยฟองที่สิบสี่เรียบร้อย ส่วนฟองที่สิบห้านี่เลยมาอยู่บนนี้มาได้ไงก็ไม่รู้เราก็กระโดดขึ้นไปฟึบเฮ้ยแต่ว่าพอเราเดินมาตรงไปรษณีย์ใช่ไหมแล้วก็เดินเลยมาหน่อยเนี่ยอ่ะเจอฟองที่สิบหกแล้วต่อไปก็จะเป็นฟองที่สิบเจ็ดอยู่ตรงข้างโรงเรียนนะข้างโรงเรียนเลยทุกคนอ่ะจัดไปมันอยู่ตรงหน้าร้านนี้ให้เราแบบว่าปีนบันไดขึ้นไปชั้นสองนี่เลยอ่ะตอนนี้เหลือสองฟองนะจะว่าไปเราก็หาจนมืดจนค่ำเหมือนกันนะเนี่ยฟองที่สิบเก้าอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่อยู่ตรงข้างๆ Tower Hall นะให้เราเดินมาข้างๆตรงนี้แล้วมันก็จะไปแอบอยู่ข้างบนนี้เราก็ทำการกระโดดฟึบขึ้นไปแบบนี้เจอแล้วฟองที่สิบเก้าฟองสุดท้ายแอบอยู่ตรงนี้นี่เองให้เราเดินมาตรงร้านค้าตรงนี้นะนี่มันแอบอยู่ตรงด้านหลังร้านค้าฟึบเรียบร้อย และแล้วเราก็สามารถปลดล็อกรถคันนี้ได้แล้วนั่นคือรถคันนี้นี่เองอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนมันดูเป็นรถที่แปลกประหลาดมากอ่ะฮะมันขับได้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนรถจะเหาะได้กึ่งๆปะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกันนะทุกคนนะฟึบอ๋อจะบอกว่ามันเปลี่ยนแค่ด้านหลังกับด้านหน้านะมันจะเหมือนรถลอยได้ก็ไม่เชิงนะด้วยความที่มันแบบว่าล้อไม่ติดพื้นอะแล้วตรงล้อมันอะก็จะมีความแบบออร่าเรืองแสงด้วยอะจะบอกว่ารถคันนี้แปลกมากนะอ่ะแล้วก็ดิฟมันมากด้วย <laughs> และต่อไปพี่นิวเนี่ยจะขอมาหาแบบ Extreme เลยก็แล้วกันนะจะบอกว่าแบบ Extreme เนี่ยเราต้องหาไข่ทั้งหมดสามสิบห้าฟองส่วนแบบ Hard เป็นแบบยากก็จะมาเล่นตอนไลฟ์สดกันแล้วกันนะเดี๋ยวเราลองมาหาแบบ Extreme กันแล้วกันนะสามสิบห้าฟองบอกก่อนนะว่ามันยากจริงๆทุกคนมาลุ้นกันว่าพี่นิวจะหาครบไหมโดยการมาที่ Tower Hall ตรงนี้เราจะเริ่มหาจากตรงนี้กันเพราะแน่นอนถ้าเกิดเป็นแบบ Extreme เนี่ยไข่มันจะหายากกว่าปกติทุกคนมันจะอยู่ตามซอกตามหลืบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาหาตามซอกตามหลืบอะเฮ้ยเฮ้ยเจอใช่ไหมเฮ้ยใช่ทุกคนเจอแล้วฟองที่หนึ่งอยู่ในสระน้ำสระน้ำใต้บันไดของ Tower Hall นะให้ทุกคนแบบว่าลงมาตรงน้ำตรงนี้นะและตอนนี้พี่นิวก็เดินมาตรงข้างหลังโรงหนังและสังเกตไหมทุกคนสังเกตไหมข้างในข้างในนั้นฟองที่สองเราก็เข้าประตูนี้ไปเลยเฮ้ยเราเจอฟองที่สองในโรงหนังเฮ้ยใช่เจอสองฟองแล้วแสดงว่าแถวโรงหนังนี่คือมีหนึ่งฟองส่วนฟองที่สามนั้นให้ทุกคนแบบว่ามาตรงน้ำตกนะน้ำตกตรงทะเลตรงนี้นะที่จะเป็นทะเลใสๆแล้วก็เดินเข้าไปตรงน้ำตกตรงนี้เดินเข้าไปแบบเดินเข้าไปลึกๆเลยนะเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปแบบให้ลึกที่สุดเนี่ยมันจะมีแบบว่าช่องให้เราเดินเข้ามา แล้วพอนี้พอเรามาปุ๊บจะเห็นว่าประตูนี้มันเปิดได้เห็นปะอยู่ดีมันก็เปิดให้เราอ่าแล้วเราก็เข้ามาโอ้โหสุดยอดเลยแล้วเราก็เจอกับไข่ฟองที่สามอยู่ในถ้ำตรงน้ำตกตรงนี้แล้วเราก็ออกไปเพราะตรงนี้มีแค่ฟองเดียวแล้วต่อไปก็ให้เรากลับมาที่สถานีตำรวจตรงนี้ไข่ฟองที่สี่มันแอบอยู่ในห้องขังห้องที่สองนะนี่เขียนว่าห้องที่สองนะเดินเข้าไป จะเจอว่ามันอยู่ตรงซอกเตียงฟึบฟองที่สี่เจอแล้วแล้วจะบอกว่าในสถานีตำรวจเนี่ยยังไม่หมดหลังจากที่เราหาในห้องขังเสร็จแล้วให้เราเดินมาตรงนี้นะแล้วก็ให้เรามองขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะเห็นมันซ่อนอยู่ด้านบน เอากระโดดขึ้นไปถ้าเกิดเรากระโดดไม่ถึงเราก็ใช้บันไดไปเลยนี่เรียบร้อยฟองที่ห้าเหลืออีกสามสิบฟองโอ้ my god แล้วต่อไปก็ให้เราลงไปตรงสถานีรถไฟใต้ดินตรงนี้แล้วก็เข้าไปแล้วคราวนี้เราก็เข้าไปตรงหัวรถไฟเอ๊ะไม่ใช่หัวสิหางรถไฟนะนี่มันก็จะมีไข่ซ่อนอยู่ตรงนี้ฟึบตอนนี้เราได้ไข่มาหกฟองแล้วและต่อไปก็ให้เราไปที่ธนาคารเราก็เข้าไปข้างในเลยแล้วคราวนี้เราก็เดินอ้อมเข้าไปในโต๊ะตรงนี้จะเห็นว่ามีไข่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำงานเรียบร้อยฟองที่เจ็ดแล้วต่อไปก็ให้เราเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าล็อกสตาร์ตรงข้างๆธนาคารเข้าไปเลยไข่แจกไปตรงนี้ตรงหลังเสื้อผ้าผู้หญิงอ่าเรียบร้อยฟองที่แปดและฟองที่เก้าอยู่ในไปรษณีย์ให้เราแบบว่าเข้าไปแล้วคราวนี้เราก็หันไปทางขวานิดนึงมันอยู่แถวๆหลังกล้องเรียบร้อยมันอยู่หลังกล้องตัวนี้นะทุกคนนะนี่อยู่ตรงนี้นะและฟองที่สิบให้เรามาที่คอกม้าและเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในคอกม้าอันแรกเลยนะฟึบเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็จะเห็นนี่เลยไข่ซ่อนอยู่ตรงหลังกองฟางเรียบร้อยฟองที่สิบและต่อไปให้เราไปที่โรงเรียนแล้วเราก็ทำการเดินขึ้นไปชั้นสองแล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะไปตรงนี้นี่แล้วก็ให้เราส่องขึ้นไปเห็นไหมเห็นไข่อยู่ด้านบนนั้นไหมแต่ว่ามันจะยากนิดนึงเราก็ต้องใช้บันไดในการเป็นตัวช่วยเราก็ทำการกระโดดขึ้นไปฟึบแบบนี้อ่ะโดดขึ้นมาแล้วแล้วก็เรียบร้อยฟองที่สิบเอ็ดแต่ว่าในโรงเรียนยังไม่หมดนะให้เราเดินมาตรงนี้นี่ตรงแถวๆหน้าห้องภารโรงอะแล้วก็เนี้ยมันจะมีไข่ซ่อนอยู่ตรงกระถางต้นไม้หน้าห้องภารโรงจัดไปเรียบร้อยฟองที่สิบสองแล้วต่อไปให้เรามาตรงแถวๆข้างโรงเรียนตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ให้เราแบบว่านี่กระโดดกระเด้งขึ้นไปตรงอ่าต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีไข่อยู่ตรงต้นไม้นี่คือฟองที่สิบสามเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างโรงเรียนแบบนี้เลยนะอยู่ตรงแบบว่าตรงเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยเลยเนี่ยตรงแคมป์เนี่ยอ่ะก็ให้ทุกคนแบบว่ามาตรงนี้นะตรง อาร์ วี Parking เนี่ยนะและแล้วเราก็เจออีกฟองหนึ่งอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลให้ทุกคนสังเกตนี่มันอยู่ตรงนี่ตรงต้นไม้หน้าโรงพยาบาลเลยดูแล้วเนี่ยกระโดดไม่น่าถึงต้องใช้บันไดแล้วแหละก็ต้องใช้บันไดขึ้นไปแบบนี้อ่ะจะถึงไหมเนี่ยฟึบเรียบร้อยได้มาแล้วสิบสี่ฟองแล้วคราวนี้ก็ให้เรากลับเข้าไปในโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะรู้สึกว่ามันจะมีอ่าอยู่ในห้องเอ็กซเรย์นะทุกคนนะแต่ไม่ได้อยู่ในนี้มันอยู่ตรงหัวมุมห้องด้านบนเรียบร้อยฟองที่สิบห้าและไข่ฟองต่อไปอยู่ในนี้อยู่ในร้านเกมให้เราเข้าไปเลยแล้วก็มองไปทางซ้ายแล้วคราวนี้มันจะแอบอยู่ตรงแถวมอไซค์สีเหลืองเรียบร้อยเอาเข้าไปโอเคฟองที่สิบหกได้แล้วแล้วต่อไปเนี่ยให้เรามาตรง food market ตรงปั๊มน้ำมันนะให้เราเข้าไปอ่าพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมองมองไปไม่เห็นใช่ไหมให้ทุกคนมองไปด้านบนมองไปด้านบนตรงนี้ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินเห็นไหมทุกคนต้องใช้บันไดช่วยอีกแล้วปึ๊บเรียบร้อยฟองที่สิบเจ็ดแล้วคราวนี้เราก็มาดูตรงที่ล้างรถอ่าจะบอกว่าหาไม่ยากอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงที่ล้างรถนี่คือฟองที่สิบแปดของเรา ต่อมาให้เรามาที่ร้านทำผมทำเล็บอ่ะเข้าไปเลยและมันก็จะอยู่ตรงกระถางต้นไม้ตรงนี้ไปเรียบร้อยได้มาสิบเก้าฟองแล้วแล้วคราวนี้ก็มาตรงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ใจกลางเมืองให้เราเดินมาตรงแถวที่คิดตังนะมองขึ้นไปด้านบนนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นอ่ะนี่เลยฟองที่ยี่สิบแล้วเราก็มาตรงนี้อีกที่มันเป็น auto shop นะให้เราแบบเดินเข้ามาตรงนี้นะมันจะมีไข่ซ่อนอยู่ตรงนี้อยู่แถวๆนี้แหละนี่เห็นไหมซ่อนอยู่ตรงซอกนี้เลยทุกคนแบบแทบมองไม่เห็นนะแต่มันอยู่ตรงซอกนี้นะตอนนี้เราได้มายี่สิบเอ็ดฟองแล้วแล้วต่อไปก็ให้เราขึ้นมาตรงหลังคาร้านซ่อมรถนะไข่ซ่อนอยู่ตรงนี่แถวๆอ้าวเดี๋ยวร่วงอยู่ตรงป้ายร้านซ่อมรถเลยค่อยๆเดินนะอ่านี่ไงฟองที่ยี่สิบสองต่อมาให้เราเนี่ย warp มาที่บ้านหลังที่สามสิบห้าซึ่งเป็นบ้านที่อยู่บนเกาะแล้วคราวนี้เราก็ไปทางนี้นะขึ้นมาบนเนินตรงนี้แล้วเราก็อ่ะขึ้นมาอีกกระโดดขึ้นไปตรงนี้อึ๊บอ่ะแล้วคราวนี้เดินมาตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีไข่ซ่อนอยู่ตรงซอกต้นไม้ตรงนี้จัดไปเลยนี่คือไข่ฟองที่ยี่สิบสามของเรา แล้วก็ให้เรามาตรงนี้ตรงที่มันเป็นเรือนะเรือที่จอดนิ่งสนิทอยู่ตรงทะเลน้ำใสตรงนี้แล้วเราก็เข้ามาในห้องนอนของเรือแล้วก็เข้าไปตรงห้องน้ำแล้วหลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปตรงห้องลับที่อยู่ในห้องอาบน้ำอ่ะเข้าไปตรงนี้นะแล้วคราวนี้ก็เดินเลี้ยวมาก็เจอกับไข่ฟองที่ยี่สิบสี่ ซึ่งไข่ฟองนี้ก็อยู่ตรงห้องลับของเรือนะแล้วคราวนี้ก็ให้เราว่ายน้ำข้ามมาที่กระท่อมตรงนี้มาดูกันว่าจะมีไหมก็ต้องมีแหละเพราะว่าพี่นิวพามาหาแล้วเราก็เดินเข้าไปในกระท่อมตรงนี้แล้วเราก็เข้ามาในห้องน้ำซึ่งในห้องน้ำมันอะมันจะมีห้องลับอยู่ข้างบนนะทุกคนเนี่ยมันจะมีห้องลับอยู่ก็ให้เราทำการกระโดดขึ้นไปบนห้องลับซึ่งตอนนี้พี่นิวก็ขึ้นมาได้แล้วแล้วเราก็จะเจอกับไข่ Easter egg วางอยู่กับตุ๊กตาแสนน่ารักตรงนี้อ่ะจัดไปเจอแล้วยี่สิบห้าฟองต่อมาให้เรามาตรงหลังคาของ town hall นะทุกคนนะกระโดดขึ้นไปอืมันกระโดดไม่ค่อยขึ้นละก็ขึ้นบันไดมาเลยตามสูตรแล้วก็เก็บไปเลยเราต้องเล็งดีๆหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ฟึบมาเรียบร้อยฟองที่ยี่สิบหกและหลังจากนั้นก็ให้เรามาตรงแถวที่ล้างรถนะแล้วเราก็เดินเลยมาตรงสะพานตรงนี้จะบอกว่าไข่เนี่ยมันจะแอบอยู่ตรงเสาสะพานนะแอบอยู่ตรงเสาสะพานตรงนี้จัดไปไข่ฟองที่ยี่สิบเจ็ดจุดสังเกตคือที่ล้างรถนะแล้วก็ให้เราแบบว่าเลี้ยวมาตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงแถวเสาสะพานนะทุกคนต่อไปให้เรามาที่บ้านหลังที่สามสิบหกตรงเป็นเกาะนะทุกคนอ่ะแล้วคราวนี้ก็ให้เราแบบว่าขยายให้มันแบบว่าเป็นมุมกว้างๆนะซึ่งพี่นิวอ่ะเห็นไข่อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่เห็นไหมเขียวๆตรงนี้บ้านหลังที่สามสิบหกก็มีไข่เหมือนกันนะอึ๊บแล้วเราก็ลงไปเรียบร้อยยี่สิบแปดฟองแล้วคราวนี้ก็ให้เราว้าไปที่บ้านหลังที่ยี่สิบแปดนะตรง lakeside ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วคราวนี้เราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เจอกับไข่อยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้จัดไปไข่ฟองที่ไข่ฟองที่ยี่สิบเก้าของเรานะต่อมาให้เรามาตรงสนามบินนะแล้วคราวนี้มาตรงป้ายนะแล้วเราก็เงยหน้าขึ้นไป ดูทรงแล้วน่าจะกระโดดไม่ถึงก็ต้องแบบบันไดแล้วไหมล่ะอ่ะหนึ่งสองสามถึงไหมยิงตัวเตี้ยด้วยฮึบอ่ะเรียบร้อยสามสิบฟองแล้วแล้วคราวนี้ก็ให้เรามาบ้านที่หลังสามสิบเอ็ดตรง Eagle View นะบ้านบนภูเขาแล้วเราก็เดินไปตรงนี้นะเดินมาด้านหลังตรงนี้แล้วก็มองไปตรงซอก <laughs> แล้วเราก็จะเห็นไข่สีแดงอยู่ตรงนี้จัดไปฟองที่สามสิบเอ็ดดูตาพี่นิวดิตาพี่นิวเริ่มง่วงแล้วอะเออนะเนี่ยขนาดในเกมตายังง่วงเลยชีวิตจริงคงไม่เหลือต่อมาให้เราขึ้นมาตรงโดรนนะอ่ะขึ้นมาตรงภูเขาตรงโดรนตรงนี้คือเราก็ต้องทำการลัดเลาะหาตามแนวเขาตรงเขาโดรนนะอ่ะแล้วคราวนี้พี่นิวก็ลงมาตรงนี้จะเห็นว่าไข่อ่ะมันซ่อนอยู่ตรงซอกใต้ต้นไม้ตรงนี้เลยนะจะบอกว่าตรงภูเขาโดรนอ่ะเราต้องทำการซอกแซกหาหน่อยนะอันนี้พี่นิวขยายให้ดูนะเนี่ยโดยการที่เราเดินมาด้านหลังภูเขาโดนนะต่อมาให้เรามาตรงนี้จุดสังเกตคือกระต๊อบร้างตรงนี้นะแล้วคราวนี้เราก็มาตรงต้นไม้ตรงนี้ซึ่งต้นไม้ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กระต๊อบร้างใช่ไหมก็เดินมาใต้ต้นไม้ก็จะมีไข่เรียบร้อยฟองที่สามสิบสามแล้วคราวนี้ก็ให้เรามาแถวตรงโมเตลหรือว่าโรงแรมนะอ่ะแล้วเราก็มาตรงนี้และหลังจากนั้นเราก็เอาที่นอนปักเข้าไปแบบนี้นะแล้วเราก็กระโดดเข้าไปฟึบอ่ะพอเรากระโดดเข้ามาปุ๊บอุ้ยโอ้เกือบจะล่วงจะล่วงเดี๋ยวลุกขึ้นมาโอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้นี่เลยมันก็จะมีไข่ซ่อนอยู่ในนี้ฟึบรู้สึกว่าฟองนี้น่าจะหายากสุดหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราก็ทำการวาร์ปออกมานะและแล้วเราก็เหลือไข่ฟองสุดท้ายคือฟองที่สามสิบห้าไข่ฟองสุดท้ายให้เรานี่กระโดดลงไปตรงสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วก็เข้าไปในห้องลับตรงนี้นะเดินเข้าไปเลยเดินจนไปถึงห้องลับตรงนี้นะแล้วคราวนี้ก็ให้เราทำการปักที่นอนเข้าไปตรงนี้นะเข้าไปคือแบบอ่ะโดดเข้ามาฮึบแล้วเราก็จะเจอไข่ฟองสุดท้ายโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองจัดไป วู้ฮู้ ว้าวในที่สุดรถคันที่หายากที่สุดก็มาอยู่กับเราแล้วมาดูกันว่ารถคันที่หายากที่สุดใน Easter egg ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะเป็นยังไงคิดว่าน่าจะคันใหญ่น่าดูมาฮึบโอ้โหทุกคนคันใหญ่มากคือคันใหญ่อะจะบอกว่านี่แค่ท่อข้างหลังก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวพี่นิวลองเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะเพราะว่าพี่นิวชอบโทนแบบว่าสีขาวๆสีสะอาดอะไรเงี้ยโหทุกคนเฮ้ยจะบอกว่ารถเท่มากสวยคุ้มค่ากับการที่เราหายากจริงๆเดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะฟึบอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้มันจะออกแนวแบบว่ารถในอนาคตน่ะแล้วชอบรู้สึกคือรถคันนี้มันมีไอพ่นด้านหลังด้วยแบบนี้แล้วความพิเศษของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยมันจะมีเหมือนให้เรากดตรงนี้นี่กดที่มันเป็นรูปมือตรงนี้นะกดเข้าไปพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นโลโก้ของ Roblox ถ้าเกิดใครหารถแบบ hard แล้วเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกันนะเพราะว่ารถแบบ extreme ก็มีเหมือนกันอ่ะถ้าเกิดเรากดอีกรอบนึงนะนี่มันก็จะเป็นเหมือนเอ่อเหมือนมีปืนอ่ะแถมเราสามารถกดยิงได้ด้วยนี่โอ้โหยิงไปไหนอ่ะโอ้โหยิงไกลมาก มันปืนเลเซอร์ชัดเลย ว้าวเฮ้ยแจ่มนะเออแจ่มจริงแจ่มจริงแล้วถ้าเกิดเรากดอีกรอบนึงนี่อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีไข่ Easter egg เนี่ยมาวางอยู่รอบๆรถแบบนี้มันก็ดูเป็นตะปุ่มตะป่ำดีนะทุกคนนะเออมันก็สวยแหละแล้วมีอีกไหมลองกดดูอ๋อก็ไม่มีนะแสดงว่ามีหนึ่งสองสามมีสามแบบแต่ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นแบบว่าที่มันมีปืนออกมาแบบเนี้ยทุกคนเหมือนเป็นรถในอนาคตจริงๆอ่ะโอ้อย่างเท่เลยครับน้องๆโอ้โหเท่จริงและนี่คือรถ Easter egg ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่พี่นิวหามาได้จะบอกว่าก็มีอีกคันหนึ่งนะที่เป็นแบบว่า hard หรือว่ายากเนี่ยคันสีม่วงเนี่ยอันนี้พี่นิวยังไม่ได้หานะก็เดี๋ยวไลฟ์สดวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวจะมาลองหาคันที่ยากคันนี้นะโดยการหาไข่ยี่สิบห้าฟองแต่จะบอกว่าชอบรถคันนี้มากเพราะว่ามันเป็นเหมือนรถลอยได้นะเออรถคันนี้มันเท่ดีนะก็ลองไปหาไข่ Easter egg กันดูได้นะทุกคนใน Brookhaven นะจะบอกว่ารถในปีนี้สวยๆทั้งนั้นเลยลองไปหากันดูนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
Pain, pulling a mob, pushing a train. I never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best.